สวัสดีครับ อยู่กับผม Pruek Slender Man ครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำเพื่อน อี พี สองนะครับ แต่จะไม่ใช่คนเดิมอย่างแน่นอนนะ ก็นี่ครับ ก็เข้าไปใน Messenger นะ นี่ครับ นี่ครับ กดนะครับ โทรเลยครับ นะฮะ รอแป๊บนึงนะครับ เอิมกำลังติดต่ออยู่นะครับ รอเขารับนะครับ นี่เห็นไหมรอรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง
ฮัลโหล
เอิมถ่ายคลิปอยู่ แนะนำเพื่อน นี่ครับเพื่อนผม
อ่า
ภูมิครับ เป็นเพื่อนกับโนอา
ไหนอยู่อ่ะ
นี่ถ่ายคลิปครับ แนะนำเพื่อนครับ
อืม
เอิมคนนี้ครับ ผมเล่นเกมด้วยทุกวันเลยครับ ภูมิครับ ภูมิวัดภูมิ Channel อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ นี่ครับ ภูมินะครับ
โอ้โห สวัสดีครับทุกคน
เอิมส่วนส่วนโนอาที่เขาชื่อสื่อลักนะเขาเอิมเขาเขาไปจังหวัดตรังครับ เขาไปตรัง ตอรัง เออเออตรังนั่นแหละถูกแล้วครับ นี่ครับ เขา
กำลังติดเด็ดอยู่เลยครับผม
ใช่ ไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะ กดติดตามช่องเขาด้วย ก็แบบว่า เอิมนี่ก็เป็น อี พี สองแล้วอาจจะมี อี พี เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ อี พี นี้ก็มี เพื่อนแค่นี้แหละครับ ก็แบบไม่ได้มาโชว์อะไรมากนะ แค่มาโชว์เพื่อนเฉยๆ เพราะตอนนี้คือไม่ค่อยมีคลิปอะไรลงแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย